ค่ะคุณผู้ชมคะรายการการเมืองจ๊ะจ๋ากำลังจ๊ะจ๋าจี๊ดจ๊าดมากเลยวันนี้นะคะเพราะว่าเราอยู่กับสสวรศุลีนะคะสสจากมุกดาหารเมื่อสักครู่ตาบอกว่าเธอเป็นสสหญิงคนแรกของมุกดาหารเธอบอกไม่ใช่
เออ
แต่ต้องบอกว่าเป็นสสหญิงที่มาจากแม่ค้าคนแรกแล้วกัน <laughs> เป็นแม่ค้าคนแรกของจังหวัดมุกดาหารที่ได้มาเป็นสสนะคะท่านแรกท่านมาจากไหนคะท่านเป็น
ค่ะแม่ค้าคนแรก ค่ะ ใช่ ถ้า
เอ่อ
ท่านแรกท่านเป็นเอ่อเป็นภรรยาของอดีตสสพอดีอดีตสส
อ๋อ
ค่ะปปริปัญโย
ค่ะ
ค่ะทีนี้ท่าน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 สสนั้นสอบท่านเสียชีวิต
อ๋อก็เลย
ก็เลยภรรยาก็เลยมาเป็นสส
อ๋อแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นสสแบบนอมินี
ค่ะ
ใช่ไหมคะแบบนั้นเป็นเป็น
ก็คือเป็นสสไม่ไม่ใช่สสนอมินีแต่เป็น
อ๋อสมัครเลย
สมัครค่ะเพราะว่าเพราะว่า
ลงใหม่เลย
เสียปุ๊บก็ต้องเลือกตั้งใหม่
อ๋อแต่ได้ฐานเสียงเดิมจากของสามี
ค่ะเลือกตั้งใหม่ ค่ะได้ฐานเสียงเดิมของสามีค่ะ
อืมแต่ของคุณเนี่ยคือ
คือคือ
ไม่มีพื้นฐานการเมืองเลยล่ะ สามีก็สนับสนุนเหลือเกินแต่ก็ไม่เคยเล่นการเมืองเลยล่ะเป็นแม่ค้าอยู่ดีๆก็ถูกบังคับให้มาเป็นสส
<laughs> ค่ะ ก็บ่นอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นแม่ค้าอยู่ดีๆก็ให้มาเป็นสส
ไปหาเออ แล้วไปหาเสียงยังไงคุณ
อ่า ก็ออกไปก็บอกว่าเป็นแม่ค้านี่แหละแต่พวกคุณจะให้มาเป็นสสเราก็จะไปเป็นสสนะคะแต่ยังไงยังไงก็ในสภาก็ยังไม่มีสสผู้หญิง
เออ หาเสียงเหนื่อยไหม เออ
ที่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 จะอยู่ที่อยู่ได้นาน
เออ
เพราะว่าสสผู้หญิงคนแรกนะคะก็อยู่ไม่นานนะคะก็อยู่ไม่นานเพราะเขาครบวาระเพราะเขามาแทนสามีนะคะ
ค่ะ อืม อืม สามีแป๊บเดียวก็หมดวันละ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาขอว่าเอาอย่างนี้ ถ้าอยากให้เราเป็นสสนี่คุณกาเอาเราเข้าไปเราจะเป็นสสผู้หญิงคนแรกนะคะเป็นแม่ค้าแหละเราก็บอกเขานะ
อืม อืม อืม
ว่าเราเป็นแม่ค้าคนแรกที่เราจบแค่ปเจ็ดนี่นะ
อืม
ไปเป็นสส
อืม
เออ เราเป็นสสแล้วเราจะมาช่วยพวกคุณ
อ่า
อืมเรามาช่วยพวกคุณค่ะ
เราคิดอย่างนั้นเลยเราเป็นนักการเมืองเมื่อไหร่จะไปช่วยเขาเพราะว่าเรารู้หัวใจของเขาแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะเราหูหัวใจ
ว่าแม่ค้าต้องการอะไรพ่อค้าต้องการอะไรแล้วตอนนั้นเรามีการค้าชายแดนด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะใช่
นะคะกับประเทศเรายังมีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมีประสบมีปัญหาไหมตอน
พอในช่วง ในช่วงเลือกตั้งนะในช่วงเลือกตั้งคู่ต่อสู้ก็คือคู่แข่งก็คือสสอดีตสส
คู่แข่ง อืมเขารู้จักเราเรารู้จักเขา
ทั้งสองคน อดีตสสทั้งสองคนเราก็รู้จักเขา
อืม
ก็เป็นพ่อแฟนอดีตแฟน
อ๋อแฟนของแฟน
แฟนของแฟนหรือว่าอย่างนั้นแหละ
เอ อ
เราก็คิดว่าเออเราต้องเป็นสสให้ได้อย่างเงี้ยเพื่อจะให้เออเป็นการล้างแค้นเพื่อให้แฟนเขารักเรา
<laughs> เป็นการล้างแค้น <laughs> นี่ ตอนนี้เขาดูอยู่นะเขาดูอยู่
เขาดูอยู่ก็ดูอยู่ก็ดูอยู่แต่ก็เราก็บอกตรงๆไง
<laughs> ค่ะแล้วไงคะ ค่ะ
เราก็บอกตรงๆว่าอ่ะยังไงถ้าถ้ามาเป็นสสเนี่ย ถึงแม้เราไม่จบเราก็จะพยายามทำให้เราจะพยายามเรียนให้เราจบได้เหมือนกัน
อืม อืม
อ่าเพราะว่าคู่ต่อสู้น่ะเขาก็เขียนไง
อืม
เขาเขาโจมตีเรา
ว่าเรียนเราจบปเจ็ด
เราบอกว่า อย่าไปเลือกนะไอ้นี่นี่มันเรียนหนังสือมันก็ไม่ได้เรียน
อ่าอ่า
ทั้งทั้งเราได้เรียนแต่เขาก็บอกว่าเราไม่ได้เรียน
อ่า อ่าเขาต้องโจมตีอ่า
เออเขาบอกว่าเราไม่ได้เรียนความรู้อะไรก็ไม่มีแล้วมันจะไปช่วยเหลืออะไรพวกคุณได้
อ่า อืม อ่าอ่า
เออ เขาก็แจกใบปลิว
อ่า
แจกใบปลิว
โหนี่มันเป็นการเมืองจริงๆนะเนี่ย
ค่ะ แจกใบปลิวเขียนตัวควาย
เอาทำไมเอารูปดิฉันไปแปะวันนั้น
<laughs> วาดตัวควาย ค่ะไม่วาดตัวควายนะแต่เขาวาดหน้าเราไม่ถูกเขาเป็นวาดตัวควายเลยแหละต
เออ อ่า เออั
วควายแล้วก็เขียนเบอร์
อ๋อ
เขียนเบอร์ลงไป
เออเบอร์ห้า
เขียนเบอร์ลงไป ไม่
ตอนนั้นเบอร์ห้าไม่ใช่เหรอฮะ
เขียนเบอร์ห้า
เออ
ไม่เขียนเบอร์ห้าอยู่อยู่ในหัวหัวควาย
หัวควาย
แล้วเขียนตัวเบอร์เจ็ดอยู่ในอยู่ในอยู่ในตัวควาย
เออ เออ
ปอเจ็ดไง
อ๋อ
ควายปอเจ็ดหมดได้เขียนในข้อความบอกว่า ประชาชนคนมุกดาหารอย่า คิดคิดไหมว่าจะเลือกควายจะจูงควาย ปอเจ็ดเข้าไปในสภาอันทรงเกียรตินั้น
โอ้แรงนะ
แรงนะเพราะว่า
การเมืองครั้งแรกก็แรง
สภาอันทรงเกียรตินั้นเขาจะมีแต่พวกที่จบปริญญาตรีเป็นด็อกเตอร์ปริญญาเอกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จบเป็นนายทหารนายพลนายทหารอะไร
ทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มีหมด ตอนนั้นพอพอเขาว่าปุ๊บฮึดสู้ทันที
ฮึดสู้ไหม นิสัยวรสุรีต้องเป็นอย่างนั้นดิฉันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคือตอนแรกดิฉันก็คิดชิวๆไม่อยากจะได้ตำแหน่งหรอกค่ะสามีบังคับมาก็เล่นตามใจสามี
ค่ะ ค่ะ ตอน <laughs> เลือกตามใจสามีแต่นี่เขามาดูถูกเรา
แต่พอเจออย่างนี้ สู้ เออสู้
เนี่ยเขามาดูถูกว่าว่าเราเป็นแม่ของลูกเราเป็นแม่ของลูกมันทำงานได้แค่ออกลูกเท่านั้นเอง
โอ้
นี่พูดถึงขนาดนั้นนะ
โอ้นี่เขาว่าผู้หญิงขนาดนั้น
เขาว่าผู้หญิงขนาดนั้นบอกว่าเลือกผู้หญิงเข้าไปมันทำหน้าที่ได้แค่
เออ ออกลูก
เป็นคนออกลูก
เออ
อ่าเราก็เลยออกพื้นที่ไปบอกว่า พวกคุณต้องเลือกเอาผู้หญิงเข้ามา
อืม
ถ้าคุณไม่เลือกผู้หญิงเข้ามาประชากรไม่เพิ่ม
<laughs> ไม่มีใครออกลูกให้
ใช่คนที่จะสามารถมีลูกได้ก็คือผู้หญิงแต่ไอ้คนที่พาเข้ามาเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นผู้ชายนี่คือทำลูก
เออ เออ
ถ้าทำคุณทำลูกได้คุณทำลูกได้คุณออกลูกไม่ได้ก็ประชากรไม่เพิ่ม
เออ
พี่น้องประเทศชาติก็ไม่เจริญ
อืม
อืม
แล้วเป็นไงชาวบ้าน
ก็เลยบอกอย่างนี้ชาวบ้านเออมันจริงว่ะ น่ามันก็เลยเลือกผู้ชายกับผู้หญิง
<laughs> จริงๆแล้วชาวบ้านอะ
เราก็เลยได้ไป
ชาวบ้านอะชอบควายเพราะว่าเอาไปทำนาได้ <laughs> ชาวบ้านบอกเออขอหลายๆตัวหน่อย
ไม่ไม่ ชาวบ้านไม่ชอบควายนะ
เออ
ชาวบ้านชาวบ้านกลัว
เออ
ชาวบ้านนี่คนอีสานนะคะ
อืม
คนอีสานนี่กลัวมาก
ทำไมอะ
กลัวว่ากลัวกลัวกลัวคนในกรุงเทพว่าเป็นคนอีสาน เข้ามาถึงกรุงเทพนี่ยังไม่พูดไทยยังไม่พูดลาวเลยพูดไทยอย่างเดียวกลัวเขารู้ว่าเป็นคนอีสาน
อ๋อ อุ้ยแล้วคิดว่าเขาไม่รู้เหรอเนี่ยพูดไทยแบบเนี้ย่
ใช
พูดแค่กลัวเขากลัวเขารู้ว่าเราเป็นคนอีสาน
ก็ ใช่เออกลัวเขารู้ว่าเป็นชาวนา
พูดสำเนียงสำเนียงก็รู้แล้วว่าเป็นคนอีสานเรา
ไม่คนแต่ก่อนนี่กลัวมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่าเป็นลูกชาวเป็นลูกแม่ค้า
เนาะ ดูเขาดูถูก
เป็นลูกลูกกลัวลูกแม่ค้าอีกด้วย
อ๋อ
ทีนี้เราบอกว่าเราอย่าไปกลัวเขาดูถูก
อ่ะ
กำพืชเราเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น
ต้อง
อืม
เชื่อมั่นในตัวเอง
เออต้องเชื่อมั่นตัวเองว่า
แล้วต้องเคารพในความเป็นของเรา
เราไม่ได้ไปขออะไรเขากิน
อ่า
เราเป็นเราเป็นเราเป็นแม่ค้าเราก็ไม่ได้ไปขอเงินพวกพวกผู้ดีมีเงินใช้
อืม อืม
เราพูดอย่างนี้เลยเราไปหาเสียงเราพูดอย่างนี้
อืม
พวกคุณเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่
อืม
คุณปลูกข้าวดำนาแต่ถ้าพวกคุณไม่ดำนาปลูกข้าวคุณไม่มีข้าวให้พวกผู้ดีมีเงินกิน
อืมจริง
จำเอาไว้ ต้องเลือกเราเข้าไปเนี่ย
แล้วพอ พอหลังจากนั้นเขาเลือกไหมเป็นยังไงคะแนนเสียงตอนที่เลือกตั้ง
ก็ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง
ครั้งแรก โอ้โห ต้องปรบมือให้แหมมันจริงๆเลย
ค่ะ
เป็นไงสสผู้ชายหงายเก๋ง
ผู้ชายก็เป็นที่สอง และอดีตสสคนหนึ่งก็ตก
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
พอเราไปเป็นสสครั้งแรก
ค่ะ
ตอนหาเสียงก็มันนะคะเพราะว่าอารมณ์พาไป
หาเสียงก็มันอารมณ์พาไป
พอถึงเวลาต้องไปทำงานเป็นยังไงคะ
พอเข้ามาในสภา
เออ
พอเข้ามาในสภา
เพราะ อยู่บ้านนอกตลอดไม่เคยมากรุงเทพคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าการเป็นสสต้องบินมากรุงเทพเพื่อที่จะมาเข้าสภา
อยู่บ้านนอก ค่ะ ต้องบิน ใช่
เพื่อที่จะมาเข้าประชุม
ใช่
ซึ่งตอนนั้นไม่ถนัดเลย
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามาครั้งแรก
ค่ะมาครั้งแรก ก็ครั้งแรกก็คือสสามีพามา
สามีพามานะคะสามีอีกแล้ว
แต่หลังจากนั้นเขาพามาแค่ครั้งเดียว
เขาบอกว่าไปเอง
ครั้งแรกพอหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยเกาะเลยให้มาคนเดียว
เขาวางดิฉันว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณเล่นการเมืองหรอกเขาวางแผนจะหากิ๊กหรือเปล่าเขาบอกเอามันไปเป็นนักการเมืองซะจะได้เข้ากรุงเทพ
ให้มาคนเดียว อ๋อ อ๋อไม่ใช่
พูดเล่นนะคะ
ไม่ใช่ไม่พูดเล่นค่ะ
ค่ะ
คือคือเราเคารพ
อืม
ความคิดเขาเก่งนะ
อ่าเขาคิดการไกล
เขาเขาคิดการไกล
หนักแน่น
เขาบอกว่าถ้าเขามัวแต่มาช่วยเรา
อืม
เราจะไม่ก้าวไปข้างหน้า
อืมเขารู้จักนิสัยแฟน
เนี่ย เขารู้จักนิสัยเรา
อ่า
เลยบอกว่าถ้าเราทำอะไรเราต้องทำให้ได้
อืม
เขาปล่อยเรามา
แล้วเราทำอะไรบ้างคะ
ทีนี้เขาปล่อยเรามาปุ๊บเราก็
เราไปสภาถูกไหมคะ
เราก็ไปสภา <laughs> เราเราก็ไปสภาแล้วก็นั่งบอกแท็กซี่อะไรไปสภาก็ได้ถูก
เออ
ก็ไปได้ถูก
เออ
พอพอหลังจาก
เราไปในสภา
อืม
อย่างที่เขาเคยพูดไว้
ค่ะ
เอาปเจ็ดเข้ามาในสภาอันทรงเกียรติ
ค่ะใช่
มีใครสนใจเราเป็นพิเศษไหมเพราะเราเป็นผู้หญิงที่มาจากอีสานจบปเจ็ด
สนใจเพราะเราไปตอนนั้นเด๋อมากเลย
ยังไงคะ
คนที่เขาใส่กระโปรงเข้าไปในสภาก็จะใส่กระโปรงพีใช่ไหม
เออ อ่า
สั้นเท่าเท่านี้เออเลยเลยเข่าหน่อยนึง
สวยๆทันสมัย อ่า
อ่าแต่นี่เราใส่เป็นกระโปรงนักเรียนน่ะ <laughs> ยาวมาถึงนี่
ส่งไปส่งมา
ใส่สุ่มเข้ามา
ท่านสสคะท่านสสไปอยู่ไหนมาคะ
รูปรูปนี้ยังเห็นเลยว่านั่งหัวเราะอยู่ว่าเออให้เรามาใส่กระโปรงนี่เราใส่สั้นไม่เป็นไง
เออ เออ
ไม่กล้าใส่กลัวเขาเห็นขา
อ่า แหมที่ตอนที่แฟนจะมาไปวิ่งหาพระโปรงมาใส่
อืม <laughs>
ไม่มีมีแต่ผ้าถุง อ่ะ
ก็ไปใส่คล้ายๆผ้าถุงนั่นแหละใส่ยาวๆมา
เออ มาทีนี้ใส่ลงไปแล้วยังไงพอไปถึงที่สภา
ก็ไปถึงสภาก็
ก็เตะตาต้องใจทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันก็
ผมก็สั้นมาเลยนะ
ก็ ผมก็สั้นมาเลยล่ะ
ยายคนนี้มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
<laughs> รองเท้าก็หนาเถอะๆอย่างเงี้ยก็ไปค่ะ
ตอน